ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ Windows 11 ครับ ผมเจอครับว่าเครื่องผมเนี่ยมันต้องกดเปลี่ยนภาษาโดยใช้คีย์บอร์ด Layout นะฮะ ปุ่ม Windows กับปุ่ม Space Bar เพื่อเปลี่ยนภาษานะ ไอ้ปุ่ม Windows กับปุ่ม Space Bar เพื่อเปลี่ยนภาษาเนี่ย มันคือตรงนี้ Windows แล้วก็ Space Bar มันจะเปลี่ยนภาษาไทยอังกฤษให้เห็นไหมเนี่ยที่มันเลื่อนอยู่เนี่ยกด Windows Space Bar ทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันเนาะ คือกดปุ่มเจ้าตัวหนอนเนี่ยเห็นปะก็คือตัวนี้ไว้เปลี่ยนภาษาไทยเป็นอังกฤษที่เราเคยใช้มาแบบความคุ้นเคยอะนะเผื่อใครเจอปัญหาแบบผมวันนี้ก็เลยจะมาลองเปลี่ยนดูนะโอเค วิธีเปลี่ยนบน Windows 11 นะก็คือเดี๋ยวทำตามไปพร้อมกันเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมอยู่หน้าจอแรกก่อนมาที่หน้าจอ Windows 11 ละ ก็จากแรกเลยนะเนี่ยมีเมาส์เราอยู่เห็นไหมเมาส์ขยับขยับเนี่ย คลิกขวานะเนี่ยจากนั้นนะ ก็เลือกไปที่ Show More Option นี่ข้างล่างสุดเลือกออกมา จากนั้นนะมันก็จะมีนี่ Display Setting นี่นะ Display Setting นะกดเข้าไปรอสักครู่หนึ่งทีนี้เราอยู่ในโหมด Setting แล้วไอ้เจ้าปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะก็คือตัวนี้นี่เห็นไหมมันมีบอกอยู่แล้วมันเนี่ยอยู่ในหมวดเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเผื่อเห็นไม่ชัดนะเข้าไปนี่เห็นไหมเจ้าหมวดนี้เนี่ยมันคือนี่นะครับ Time and Language นะครับเลือกเข้าไปครับพอ Time and Language เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี Language and Region นะครับเรานะฮะเลือก Language and Region แล้วนะครับจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมานะครับให้เรานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับแล้วจะมี Relate Setting ตรงนี้นะครับก็นะครับให้เลือกตรงนี้ครับ Typing ครับจากนั้นครับเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับเนี่ยครับมันจะมี Advanced Keyboard Setting นะครับกดเลือกเข้าไปครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีเจ้านี่อยู่ครับ Input Language Hotkey ครับกดเข้าไปครับขึ้นมาแล้วนะทีนี้ครับเราครับเลือกบริเวณนี้ครับ Change Key Sequence นะครับเนี่ยครับให้เลือกนะครับตัวนี้ครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Grave Accent นะครับก็คือเจ้าตัวหนอนเนี่ยแหละครับตัวหนอนที่จะกดตรงนี้นะกดเลือกที่ตัวนี้ครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยกดเป็น not assign นะครับเลือกแบบนี้นะครับตามภาพเลยนะครับ เห็นชัดไหมล่ะนี่ นี่นะครับ อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ not assign อยู่ด้านบนแล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นนะครับกด apply ครับ นี่นะครับ apply แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ ผมใช้ Notepad อีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวอักษร เปิด Notepad ขึ้นมาครับ ได้ Notepad แล้วนะครับ ทีนี้ครับลองพิมพ์ดูครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ภาพมุมกว้างขึ้นมานะครับ เนี่ย เห็นไหมล่ะเนี่ย โอเค ได้ละ นะ เราลองพิมพ์คีย์บอร์ดเดิมก่อนนะครับ ผมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ได้ภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อสักครู่ต้นคลิปนะฮะผมบอกว่าจะเปลี่ยนให้เป็นเจ้าปุ่มตัวหนอน นะครับ เรากดปุ่มตัวหนอนนะครับ เดี๋ยวผม enter ลงมากัน กดตัวหนอนแล้วนะครับ พิมพ์ครับ นี่ ได้ภาษาไทยแล้วนะครับ กลับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็กดแค่ปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ตัวหนอนนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ มันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะ hello ครับ เรียบร้อยฮะ เท่านี้นะครับ สามารถนะครับเปลี่ยนฟอนต์ได้แล้วนะครับ ภาษาไทยอังกฤษนะครับ โดยไม่ต้องกดเจ้า Windows Space Bar นะครับ กด ตัวหนอนนะครับ สลับได้เลยครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย นะครับ ภาษาอังกฤษ เรียบร้อยครับ ลองดูนะครับว่า ใครใช้งานแล้วเจอปัญหาลักษณะนี้ก็สามารถ ที่จะ setup ลักษณะนี้ได้ครับ ชอบคลิปนี้ก็ ติดตามกันด้วยนะครับ ไม่พลาดนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม